สวัสดีครับ รุ่งสางศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 อัปเดตอากาศของคลิปนี้เราก็มาดูสถานการณ์ความเป็นไปของปรากฏการณ์ enzo กันนะครับพี่น้อง ซึ่งการอัปเดตสถานการณ์หรือปรากฏการณ์ enzo และลานีญาใน 4-5 ปีที่ผ่านมานี้ก็ยังคงมีพี่น้องหลายท่าน ที่ก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีเท่าไหร่นะครับพี่น้องซึ่งเราก็ คิดว่าก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นพี่น้องที่ติดตามมาใหม่ หรือบางท่านก็ไม่ได้สนใจโฟกัสในเรื่องแบบนี้มากมายดูแต่สภาพอากาศจะเกิดขึ้น อะไร นะฮะจะเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นนะฮะแต่สำหรับตัวผมเองเมื่อเห็นคอมเมนต์ว่าไม่เข้าใจถามเข้ามาหรือบางครั้งก็บอกว่าศัพท์วิชาการมากเกินไปไม่รู้เรื่องจึงขอกดผ่านผมอ่านแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะฮะเหมือนกันก็พยายามหาวิธีทำอย่างไรให้พี่น้องที่เข้ามาดูนั้นมีความเข้าใจมากขึ้น ดังนั้นผมก็ใคร่ขออนุญาตกินเวลาของพี่น้องนิดนึงนะฮะทุกท่านดูคลิปเลยครับ จากภาพที่เห็นเป็นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะในสภาวะที่กระแสผิวพื้นน้ำหรือ และอุณหภูมิน้ำทะเลเป็นปกตินะฮะ เป็นปกติของเขานั่นก็คืออะไรฮะเกิดแบบนี้มาชั่วนาตาปีเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วล่ะครับ ที่พี่น้องเห็นเนี่ยครับ โดยอุณหภูมิบริเวณบนพื้นผิวน้ำหรือระดับน้ำระยะจากข้างบนลงไปข้างล่างลึกราวๆ300 เมตรนั้นมักจะเป็นกระแสน้ำอุ่นตลอดเวลาเนื่องจากว่าถูกแสงแดดแผดเผานั่นเอง ซึ่งจากภาพที่พี่น้องเห็นจะสังเกตได้ว่ากระแสน้ำอุ่นทางด้านซ้ายมือหรือทางด้านเอเชียที่ประเทศของเราตั้งอยู่นั้นจะหนากว่าทางด้านตะวันออกหรือทางฝั่งอเมริกาเล็กน้อยเป็นอย่างนี้ทุกวันเห็นไหมครับ เหตุที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะอะไรล่ะครับพี่น้องเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามันมีกระแสลมตัวหนึ่งที่พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะพัด วนเวียนมาแบบนี้อยู่ทุกวี่ทุกวันนะตามลูกศรนะฮะจากตะวันออกไปตะวันตกเขาจึงเรียก ลมแบบนี้ว่าลมค้าตะวันออก น้ำทะเลหรือกระแสน้ำอุ่นนะฮะด้านบนของผิวพื้นจึงไปกองอยู่ทางด้านซ้ายมากกว่าทางด้านขวาตามแรงการพัดของลมนั่นเองพี่น้อง ดังนั้นเมื่อกระแสน้ำอุ่นมักจะไปกองอยู่ทางด้านซ้ายสิ่งที่ตามมาก็จะพาให้เกิดความร้อนความชื้นมากมายกลายเป็นกระแสอากาศดันไอน้ำให้ยกตัวขึ้นไปเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองจนกระทั่งบางครั้งบางช่วงกระแสอากาศยกตัวควงสว่านหมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ในที่สุด จากนั้นก็จะถูกฉุดชากนะฮะฉุดลากไปโดยกระแสลมระดับบนขนส่งนำพาแจกจ่ายในพื้นที่ของเอเชีย โดยวงรอบของอากาศหรือลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องมันก็เกิดมานานแล้วฮะมานานเป็นปกติแบบสม่ำเสมอเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะตามฤดูกาลต่อเนื่องเป็นร้อยเป็นพันปีอย่างที่ผมบอกนะฮะ ซึ่งก็ส่งผลดีต่อการวางแผนนะฮะการทำมาหากินของพี่น้องเกษตรกร และเขาก็เรียกไอ้ลักษณะแบบนี้ว่าเฟสกลางหรือเฟสปกตินะฮะในปัจจุบันนะฮะก็ตามแท่งกราฟสีเทา ในผลพยากรณ์ที่อัปเดตลานีญาให้พี่น้องฟังอยู่ทุกเดือนนั่นแหละครับ แต่เมื่อเวลาผ่านมานะประมาณ100 ปีย้อนหลังไปนี้แล้วนะครับก็อยู่ๆก็เกิดความผันแปรหรือความแปรปรวนของสภาวะอากาศส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากภาวะโลกร้อนหรืออุณหภูมิโลกสูงขึ้น จากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 18 ที่ผ่านมานั่นแหละครับซึ่งก็มีการใช้พลังงานฟอสซิลมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องฤดูกาลการเกิดฝนและพายุก็ไม่ได้เป็นไปตามปกติหมุนเวียนไป หรือไม่เป็นไปตามฤดูกาลนะฮะโดยในฝั่งเอเชียบางปีฝนตกน้อยไม่มีพายุ แต่บางปีด้านฝนตกมากอีกทั้งกระชากพายุรุนแรงเข้ามาในพื้นที่มากมายเสียหายนะฮะก็เป็นที่น่าสงสัยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2494 ก็มีการค้นพบปรากฏการณ์ที่เรียกว่า enzo นะฮะเป็นการอธิบายได้ถึงการเปลี่ยนแปลงผันแปรของระดับอุณหภูมิน้ำทะเลที่แตกต่างกัน เกิดขึ้นระหว่างบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกนะฮะ กับบริเวณชายฝั่งประเทศอินโดนีเซียและขั้วโลกใต้เหนือประเทศออสเตรเลียที่พี่น้องเห็นในกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยและเหตุการณ์ความแตกต่างอุณหภูมิน้ำทะเลทั้งหมดนี้ก็ไปมีความสัมพันธ์กับความเร็วหรือความแรงในการพัดพาของลมค้าตะวันออกด้วย ซึ่งภาพถัดไปก็เป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเอลนีโญนะฮะเป็นปรากฏการณ์ที่นักอุตุนิยมวิทยานั้นเขาค้นพบขึ้นมาก่อนนะฮะว่ามันเกิดแบบนี้ โดยเขาจับได้ว่าในปีนั้นฮะระดับกระแสน้ำ ระดับกระแสน้ำอุ่นบริเวณฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นมันเพิ่มขึ้นนะฮะอุณหภูมินะฮะเพิ่มขึ้นมากกว่าในฝั่งเอเชียซึ่งมันผิดปกติถูกไหมครับเพราะปกติอีตรงฝั่งซ้ายมันก็ต้องมากกว่าฝั่งขวา อุณหภูมิของน้ำทะเลก็สูงขึ้นนะฮะสัมพันธ์กับอะไรเมื่อเช็คความเร็วลมค้าตะวันออกแล้วมันพัดเบากว่าปกตินั่นเองเหตุเพราะมันเป็นเช่นนั้น ส่งผลให้น้ำทะเลก็เป็นอย่างที่พี่น้องเห็นแล้วครับพอด้านซ้ายซึ่งเป็นด้านที่บ้านเราอยู่กระแสน้ำอุ่นลดลงความชื้นความร้อนที่จะทำให้กระแสอากาศยกตัวขึ้นไปเป็นฝนฟ้าคะนองก็ต้องลดลงตามลงไปด้วยเช่นกันนะฮะในฝั่งของเรา แล้วก็มีบางปีบางช่วงเขาก็พบว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลทางฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกนะที่เดิมนั่นแหละครับ สูงกว่าปกติมากฮะในระดับบวกขึ้นไป 2-3 องศาเซลเซียสขึ้นไปเลยทีเดียว โดยน้ำทะเลทางด้านฝั่งเอเชีย นั้นแล้วก็ถึงกับเย็นกว่าปกติฮะก็คือระดับ0 องศาขึ้นไป นะต่ำกว่าก็คือ0กว่าๆไปจนถึง1องศาขึ้นไปฮะส่งผลให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยฮะ รวมถึงด้านตอนเหนือของออสเตรเลียก็มีสภาวะอากาศที่ร้อนและมีความแห้งแล้งมากในปีนั้น เมื่อเขาเช็คการพัดพาของลมค้าตะวันออกปรากฏว่าอะไรครับพี่น้องระบบลมนั้นผิดปกติถึงกับพัดกลับด้านเลยฮะกลับทิศกลับทางนะแทนที่จะพัดไปทางตะวันตกแบบเคยๆแต่ดัน พัดไปทางทิศตะวันออกหน้าตาเฉยนะฮะ และกราฟแท่งแสดงผลพยากรณ์สีแดงๆก็จะแซงขึ้นมานะฮะแบบเต็มแม็กซ์แบบนี้จากปีที่ผ่านมานั่นเองที่พี่น้องเห็น นั่นคือปรากฏการณ์เอลนีโญแบบแรง และภาพถัดไปก็เป็นภาพแสดงการเกิดปรากฏการณ์ลานีญานะฮะซึ่งเขาตั้งมาภายหลังจากการค้นพบเอลนีโญโดยในปีนั้น พบว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลนะบริเวณฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นเย็นผิดปกติหรือมีอุณหภูมิที่ลดลงมากกว่าปกติในขณะที่กระแสน้ำอุ่นไหลไปกองรวมทางด้านซ้ายหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากมายคือมากกว่าปกตินั่นเองสูงแล้วก็มันจะดันน้ำทะเลที่เย็นข้างล่างกลับไปหาทางด้านฝั่งตะวันออกมากขึ้นซึ่งเมื่อไปเช็คสายลมตะวันออกนะฮะ ปรากฏว่ากระแสลมค้าตะวันออกฮะนั้นก็จะมีสปีดการพัดที่เร็วและแรงมากกว่าปกตินั่นเองด้วย ส่งผลให้สภาวะอากาศฝั่งเอเชียที่ประเทศไทยของเราตั้งอยู่นั้นมีไอน้ำความชื้นมากมายกลายเป็นกระแสอากาศที่ยกตัวมากผิดปกติมีฝนตกชุก เยอะแยะไปหมดเกิดน้ำท่วมนะพี่น้องในปีนั้นๆนะฮะก็จะมีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นมากมายเช่นกันด้วยก็สร้างความเสียหาย และเพื่อในปัจจุบันนะฮะและเพื่อรับมือกับสภาพหรือสภาวะ ความแปรปรวนผันแปรของระดับอุณหภูมิน้ำทะเลบริเวณตอนกลางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยฮะและก็ฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรเขตเส้นศูนย์สุดนี้ต่อมาองค์กรต่างๆในโลกเขาก็เลยร่วมมือโดยการจัดทำคาดหมายอุณหภูมิน้ำทะเลหรือค่า SST นะรวมถึงอัปเดตวิเคราะห์ผลพยากรณ์ต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆต้นเดือน และปลายเดือนตามที่พี่น้องดูกันมา 4-5 ปีนั่นแหละครับ พอเข้าใจนะครับสำหรับที่มาที่ไปในการทบทวน ถ้างั้นเรามาดูผลพยากรณ์นะฮะผลการคาดหมายอัปเดตในปลายเดือนเมษายนนี้กันเลยนะครับพี่น้อง จากภาพเป็นกราฟแสดงความน่าจะเป็นในการเกิดปรากฏการณ์ enzo ช่วงปลายเดือนเมษายนจะเห็นว่าในเดือนหน้านะฮะที่จะถึงนี้พฤษภาคมมีความน่าจะเป็นในการกลับเข้าสู่เฟสกลางหรือเป็นเฟสปกติฮะ83%ซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากการอัปเดตต้นเดือนที่แล้วนะฮะ ต้นเดือนนี้นะฮะต้นเดือนที่ผ่านมา72%ซึ่งก็ยืนยันได้ว่าในเดือนที่จะถึงนี้หรือตอนนี้นะครับปรากฏการณ์เอลนีโญนั้นได้ไปแล้วอย่างแน่นอน แต่ก็ยังมีพี่น้องหลายท่านยังเข้าใจผิดนะครับว่าพอเอลนีโญไปแล้วฝนน่าจะมาไวกว่าปกติไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นเหตุเพราะว่าอะไรเหรือครับพี่น้องเหตุเพราะว่าในปีนี้นะครับปี 2567 นี้ เราเพิ่งกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะฮะจากที่เราเผชิญปรากฏการณ์เอลนีโญมาในปีที่แล้วก็คือปี 2566 นั่นเองครับไม่เหมือนกับปี 64-65 ที่พี่น้องผ่านมานะฮะ โดย 2 ปีนี้เป็นปีที่เกิดสภาวะหรือปรากฏการณ์ลานีญาต่อเนื่องโดยเริ่มมาจากปี 63 เป็นปีแรกที่เกิดจำกันได้ไหมครับฝนจึงมาไวกว่าปกตินะฮะใน 2 ปีนี้ก็คือ 64-65 ดังนั้นฝนเนี่ยจะมาช้าในปีนี้นะครับผมดูแล้วเนี่ยฝนน่าจะมาช้า เพราะว่าปี 63 นั้น 2563 นั้นฝนก็มาช้าเช่นกัน ซึ่งผลพยากรณ์นี้ก็ไปสอดคล้องกับการคาดหมายปริมาณฝนตกสะสมของประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมเดือนหน้าโดยสถาบัน IRI มาจากไหนล่ะครับก็เป็นสถาบันที่จัดทำผลพยากรณ์หรือกราฟแท่งความน่าจะเป็นที่พี่น้องดูอยู่นี่แหละครับ ก็คือกราฟแท่งปรากฏการณ์ enzo เนี่ยแหละครับโดยระบุว่าในเดือนพฤษภาคม 2567 นะฮะโอกาสหรือความน่าจะเป็นในการเกิดฝนตกลงมาทางตอนบนของประเทศไทยในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนจะมีฝนน้อยกว่าค่าปกติราวๆ 45-60% โดยภาคใต้ตอนกลางลงไปนะฮะตั้งแต่ชุมพรนะจนถึงตอนล่างจะมีฝนใกล้เคียงและก็ตอนล่างนั้นก็จะมีมากกว่าค่าปกติ ร้อยละ 40-45 นะโดยเราไปดูเดือนถัดไปนะครับพี่น้องมิถุนายนจะเห็นว่ากราฟความน่าจะเป็นในการเกิดลานีญานั้นลดลงจากเมื่อคาดหมายต้นเดือนนะฮะ จาก ร้อยละ 60เหลือเพียงร้อยละ 32 เท่านั้นนะแท่งกราฟสีน้ำเงินเห็นไหมครับ ลดลงครับทั้งนี้คาดหมายให้มีโอกาส กลับเข้าไปสู่เฟสกลางหรือเฟสปกติในเดือนมิถุนายนนั้นร้อยละ 62 ก็คือเฟสปกติที่เราเคยเป็นอยู่ซึ่งผลการคาดหมายปริมาณฝนที่จะตกในประเทศไทย ของเราในเดือนมิถุนายนนั้นนะฮะ IRI ระบุให้ทางตอนบนในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนไปนะฮะจนถึง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมีปริมาณฝนใกล้เคียงค่าปกตินะฮะปกติของเดือนมิถุนายนผมเชื่อว่าหลายท่านโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรรู้ดีใช่ไหมครับว่ามากหรือน้อย ในขณะที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจะมีฝนมากกว่าค่าปกติร้อยละ 40 ถึง 5 ถึง 45 และเราก็ไปดูเดือนถัดไปกันครับพี่น้อง จะเห็นว่าความน่าจะเป็นนะฮะในการเกิดปรากฏการณ์ enzo ในเดือนกรกฎาคมนั้นใกล้เคียง กันมากนะฮะระหว่างการกลับเข้าสู่เฟสกลางที่ร้อยละ 46 และก็โอกาสความน่าจะเป็นที่เกิดปรากฏการณ์ลานีญาแท่งกราฟสีน้ำเงินนั้นร้อยละ 49 เห็นไหมครับสองอย่างนั้นไม่เกิน 50 เลยฮะไม่เกิน 50 ดังนั้นการคาดหมายปริมาณฝนที่จะตกในเดือนกรกฎาคมนะฮะ IRI ก็ให้ว่าทางตอนบนของประเทศไทยนะฮะในทุกภาครวมถึงภาคใต้ตอนบนนั้นก็ยังคงมีฝนมีค่าใกล้เคียงตก เป็นปกตินะฮะตกเป็นปกติของเดือนกรกฎาคมในรอบคาบ30 ปีนั่นแหละครับพี่น้องพอดีพอดีไม่มากไม่มายไม่น้อยนะฮะโดยในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปก็จะมีฝนมากกว่าค่าปกติ40%นะฮะภาคใต้ก็ยังมีคนฝนมากกว่าปกติ แล้วก็ผลพยากรณ์ความน่าจะเป็นในเดือนสิงหาคมไปจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมพี่น้องเห็นไหมครับ ก็คาดหมายให้มีแนวโน้มการเกิดปรากฏการณ์ลานีญาในอัตรา58%นะฮะในเดือนสิงหาคมและทะยานขึ้นไปในเดือนกันยายน 65 และ 69 ในเดือนตุลาคมตามลำดับ ซึ่งผลพยากรณ์การคาดหมายปริมาณฝนในประเทศไทยของเดือนสิงหาคมนั้น IRI ยังคงให้ฝนทางตอนบนของประเทศไทยเรามีค่าใกล้เคียงปกตินะฮะใกล้เคียงปกติ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ทั้งภาคให้มีฝนมากกว่าค่าปกติที่40%ถึง45%โดยจากกราฟแท่งนะฮะในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมจะเห็นว่า ความน่าจะเป็นในการเกิดลานีญานะฮะปรับลดลงเล็กน้อยเหลือ61%และ 60 ตามลำดับในเดือนธันวาคมนะนั่นก็หมายความว่า กราฟแท่งที่แสดงการเกิดปรากฏการณ์ลานีญาตั้งแต่เดือนสิงหาคมมานั้นอยู่ในระดับอ่อนถึงค่อนข้างปานกลางเท่านั้นนะครับพี่น้อง โดยผลพยากรณ์ทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานี้นะฮะก็ไปสอดคล้องกับ หรือเป็นไปในแนวเดียวแนวทางเดียวกันกับผลการคาดหมายระดับอุณหภูมิของน้ำทะเลหรือค่า SST ที่เกิดขึ้นบริเวณฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเขตเส้นศูนย์สูตรโดยสำนักพยากรณ์ต่างๆทั่วทุกมุมโลกนะฮะ พี่น้องจะเห็นนะฮะแท่งกราฟเห็นไหมครับจะเห็นว่า80%ถึง90%ของความเห็นสำนักพยากรณ์ต่างๆรวมกันนะฮะให้แนวโน้มการปรับลดลงของอุณหภูมิน้ำทะเลในตำแหน่งนีโน 3.4 หรือบริเวณ ที่เคยวัดกันก็คือฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรนั้นเริ่มปรับระดับลดลงเย็นกว่าปกติในเดือนมิถุนายนจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมพ.ศ. 2567 เนี่ยครับ ซึ่งเป็นเดือนที่กราฟแท่งสีน้ำเงิน หรือความน่าจะเป็นในการเกิดปรากฏการณ์ลานีญานั้นโตสูงสุดนะครับมีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติไม่เกินราวๆ1องศาเซลเซียสนะฮะ ไม่เกิน1องศาเซลเซียสไปจนถึง 1.5 องศาซึ่งนั่นก็สรุปได้ว่า เป็นลานีญาที่อยู่ในระดับอ่อนไม่เกินปานกลางเช่นกันนั่นเองนะดังนั้นกลางเดือนหน้าเราก็มาติดตามกันใหม่นะครับพี่น้องผลพยากรณ์ enzo จะเป็นอย่างไรมีแนวโน้มเสถียรหรือไม่นะครับลานีญาจะปรับตัวแรงขึ้นหรืออ่อนลงไปอีกนะฮะหรือสะดุดแบบปลายเดือนนี้เราก็มาดูกันสวัสดีครับ